โอ้ต้นแบบบักใหญ่เลยนี่นี่นะผักปลอดสารพิษด้วยนะครับได้แล้วหนึ่งกิโลสองขีดแม่แถมให้อีกหนึ่งกิโลสองขีดหน้าสวนนะครับบรอกโคลีส่งห้าสิบบาทอากาศดีด้วยนะครับวันนี้ชอบนะชอบบรรยากาศที่นี่นะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ริมโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับที่นี่นะครับจะเป็นที่ปลูกผักนะครับปลูกผักของชาวบ้านที่บ้านพันลำริมโขงนะครับตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยสวนผักนานาชนิดนะครับพืชพันธุ์ต่างๆนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับมาแวะนะครับซื้อผักสวนครัวกันที่นี่นะครับ ต้นใหญ่เลยทีเดียวนะเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศการทำเกษตรที่นี่นะครับช่วงฤดูหนาวนะครับครับเป็นผักปลอดสารพิษด้วยนะครับที่นี่นะครับอากาศดีด้วยนะครับวันนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสิบสององศาแล้วนะครับช่วงนี้แปดโมงนะครับ นี่ครับคุณตาคุณยายนะครับกำลังเก็บผลผลิต ของตัวเองนะครับบริเวณด้านล่างนะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างกันนะครับข้างหน้าป่ะครับนี่ นั่นนี่บ่ บรอกโคลีบรอกโคลีบ่ <laughs> เขาเอิ้นเนาะ <laughs> บรอกโคลีเนาะเออเนาะ เออนี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ปลอดสารพิษด้วยที่นี่นะครับ ก็อยากจะเชิญทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศที่ริมโขงช่วงเช้าๆนะครับอากาศดีมากนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวไปชมกันอีกรอบนึงนะครับไปดูคุณแม่นะครับเก็บผักอะไรดูผักยังนี่
อันนี้บักทั่วแขกถั่วลิโก
ทั่วลิโกทั่วแขกบักทั่วแขก
ค่ะ ถั่วแขก ต้มกินแซ่บ
เออต้มแซ่บ ปลูกจักไรครับปลูกอยู่นี่
อันปลูกอันไหน
เนี่ยปลูกผักอยู่โอ้
โอ้ของแม่มีสองแถวเนี่ยแหละ
ของแม่ ของแม่สองแถวนี่
ค่ะสองงาน
อืม นี่ครับบรรยากาศการเก็บผักที่นี่นะครับ <laughs> นี่เป็นคุณแม่อยู่ที่บ้านพันลำนี่เองนะครับ
ค่ะ มีคะน้าขาใหญ่ข้างบนนู่น
คะน้า คะน้า
แล้วก็สลัด
สลัด
บรอกโคลี
บรอกโคลีโอ้มี
ต้นหอมกระเทียมทุกอย่าง
ครับมันใบใหญ่เนาะ
ค่ะ
ผักเนี่ย
บรอกโคลี
โอ้ บรอกโคลี
ฟ้าล้มไหลอันนี้ปีนไปเบิดซ้ำหมดนี่
นี่ โอ้โห นี่ไง
ตัว
นี่คุณแม่เขาเก็บ ถั่วแขก บักถั่วแขก
โอเค
ไปขายกิโลเท่าไหร่ครับนี่
ถั่วแขกนี่หว่า
ครับ
ส่งให้แม่ค้าสามสิบบาทสี่สิบบาท
อืม ส่งสามสิบสี่สิบบาท ไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่
แม่ค้าจะเขาเจ้าขายเท่าใดแล้วเนาะ
อืม ต้องไปตามดูที่ตลาดดูอีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้นี่
ค่ะ
อากาศเย็นๆนะครับช่วงเช้าๆนะครับ
อากาศเย็น
เย็นมากอากาศอากาศดีด้วยหนาวมากเลย
หนาวมากเลย
<laughs> ช่วงเช้านะสัมผัสบรรยากาศที่นี่นะครับกับริมโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับที่บ้านพันลำนะครับ เก็บบรอกโคลีด้วยนะครับบรอกโคลีด้วยนะครับส่งตลาดถั่วแขกเนี่ยแค่ส่งกิโลละสามสิบบาทนะแต่ว่าไม่รู้ที่ที่ตลาด เขาขายกันยังไงนะครับแล้วต้องตามไปดูกันที่ตลาดอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจำหน่ายที่กิโลละเท่าไหร่นะครับสำหรับหน้าสวนนะครับ
บรอกโคลีส่งห้าสิบบาท
หน้าสวนนะครับบรอกโคลีบรอกโคลีส่งห้าสิบบาทแค่นั้นเองนะครับ
คะน้าขาใหญ่ห้าสิบบาท
ถูก ผักคะน้าขาใหญ่ก็ห้าสิบบาทนะครับที่นี่นะครับที่บ้านพันลำนะครับริมโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับทุกท่านนะครับสำหรับไทยที่จะมาซื้อผักสวนครัวนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับที่บ้านพันลำนะครับ
มาเลยทุกคนมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะครับ นี่เลย คุณแม่กำลังเก็บอยู่ โอ้โหสวน ริมโขงนี่นี่ผัก ใบใหญ่นะผลผลิตแต่ละแต่ละต้นแต่ละต้นสวยมากเลยสวยงามมากเลยนะฮะบรอกโคลีก็สวยโอ้ต้นแบบบอกใหญ่เลยเนี่ยนี่นะ แต่ถ้าปลูกในพื้นที่ทั่วไปนะไม่เห็น ใบมันจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้ต้นหอมนะ โอ้โหนี่ฝ่ามือนี่ต้นใหญ่เลยนะครับ ก็ ดินที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์นะครับที่ริมโขงนะครับที่นี่นะครับเพราะว่าช่วงน้ำท่วมนะครับเขาจะมีธาตุมีตะกอนอะไรต่างๆนะครับ สะสมเข้ามานะครับเหมาะสำหรับการ ปลูกผักสวนครัวที่นี่นะครับที่ บ้านพันลำจังหวัดบึงกาฬนะครับออกจากตัวจังหวัดบึงกาฬประมาณสัก สามกิโลได้เนาะ มาทางนี้เส้นริมโขงนะครับสำหรับท่านที่จะมาซื้อผักสวนครัวนะครับ เก็บที่สวนเลยนะครับราคาถูกมากๆเลยนะครับ นี่ ชอบนะชอบบรรยากาศที่นี่นะครับเออมันอากาศสบายตาเย็นสบายดีแล้วก็ บริสุทธิ์ดีเนาะอากาศนะครับที่นี่นะครับราคาถูกมากนะครับอันนี้ราคาส่งนะครับมาหน้าสวนเลยนะครับมาเก็บหน้าสวนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องใช้บริการบรอกโคลีสัก กิโลแล้วล่ะ <laughs> โอเค นี่มาแล้วนะครับ ผลผลิตจากไร่นะครับ จากสวนวันนี้ผมมาบริการ ที่นี่นะครับ ราคาหน้าสวนนี่ห้าสิบบาทบรอกโคลี
โอ๊ย
อายุไรประเด็นลูกไส้
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
อืม
ผมห้าสิบสาม ปีนี้ นี่ ได้จากหัวปุ่นนี่โลหนึ่ง
สามหัวสี่หัว
สามหัวสี่หัว
อันหัวใหญ่ได้โสหัวสอง
อืม อันนี้กำลัง ให้แม่ชั่งบรอกโคลีให้อยู่นะครับ ราคาหนึ่งตังไปหนึ่งกิโลนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมตังมาด้วยเพราะว่าเพิ่งออกจากวัดมานะครับ ก็มาแวะดูนะครับ เห็น ที่นี่เขาปลูกผักกันเยอะแยะเพราะว่า เคย นั่งเรือ มากับ ผู้จัดการบุญเพ็งประธานหอการค้านะครับ มาก็เห็นฝั่งเนี้ย ฝั่งริมโขงตรงนี้ ตรงที่เรามาตรงนี้ตรงที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะ ก็มีผลผลิตจากเกษตรกรที่นี่นะครับ เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ หลายไร่นะ ตั้งแต่ความยาวระหว่างริมน้ำโขงตรงตรงไป
ไปสุดแนวบ้านเลยแหละ
จนสุดแนวหมู่บ้านนะ ก็
คนละล็อกละล็อก
คนละล็อกคนละล็อกล็อกหนึ่งประมาณจักไร่ครับ
สิบเมตร
ล็อกละสิบเมตรคนละหนึ่งล็อกนะที่นี่เพื่อนให้เช่าเดือนเท่าไหร่
และยาวสุดน้ำโขง บริเศร้า
ไม่ได้เช่าด้วยโอ้
แบ่งปันกันทำ
แบ่งปันกันทำนะครับ
บอกแต่ค่าน้ำค่ะ
เอ่อจ่ายแต่ค่าน้ำเท่านั้นเองนะครับ ที่นี่ก็ดีมากเลยนะครับ ให้ชาวบ้านได้มีอาชีพได้ด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ มาสัมผัสบรรยากาศช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นๆนะครับ ก็มาที่นี่ได้นะครับ เชิญมาที่บ้านพันลำนะครับริมโขงจังหวัดบึงกาฬมาซื้อผักปลอดสารพิษ ผักสวนครัวที่นี่นะครับ
แม่แถมให้กิโลสองขีด
แม่แถมให้อีกหนึ่งกิโลสองขีดด้วยวันนี้ <laughs> ดีมาก โอเค นี่ได้แล้วหนึ่งกิโลสองขีด เดี๋ยวถือกลับบ้านนะครับ ไปพบกัน ในช่องเกศดาชาแนลนะครับ